Toyota Revo คันนี้นะครับอยากได้พื้นที่ในการเก็บของเพิ่มเติมนะครับก็เลยติดหลังคาเป็นตัวของ 840 นะครับหรือตัวของ Carryboy นั่นเองนะครับเรียกว่าง่ายๆ ก็เรียกว่าทรงสูงกันเลยทีเดียว แบบนี้เลยเวลางานติดตั้งก็จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้ ข้างบนนะครับสามารถใส่ rack ขนาด 1 เมตร หรือ 1.2 เมตรได้เลยนะครับแบบสบายๆเลย ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการเดินทางนะครับ แล้วเก็บของอย่างเช่นเซลล์นะครับ หรือคนที่ขนของจำนวนมากนะครับ ไม่อยากให้เปียกฝนช่วงนี้ก็ใกล้ฤดูฝนแล้วนะครับ ก็เลยติดเป็นตัวของ 840 นี่เหมาะมากๆครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันสักเล็กน้อยสำหรับใครเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยตัวนี้สามารถล็อกกุญแจได้เนาะ กระจกข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วทำไมต้องของ Carryboy หนึ่งอย่างที่เรามั่นใจได้แน่ๆครับ คือ แบรนด์เขาอะมีอะไรในการเปลี่ยนย้อนหลังถึง 10 ปี แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราใช้งานไปเถอะ จะเสียหรือไม่เสียก็ตาม อย่างน้อยนะครับ เราดูแลรักษาได้ง่าย ไม่ต้องมาดัดแปลงเพิ่มเติมอะไรนะครับ แบบนี้เลย สำหรับสีของตัวรถทำยังไง เอาสีของตัวถังรถมาใส่เป็นสีของตัวรถ ก็คือเอารหัสตัวเนี้ยมาใส่เป็นรหัสสีตัวนี้ แล้วก็พ่นในเวลาที่ต่างกัน แต่จะได้สีใกล้เคียงกัน 100%เลยนะครับสองอย่างที่เราจะต้อง พึงระวังนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาเราติดไปใหม่ๆนะครับจะเพิ่งไปลุยฝนนะ ขอสักวัน 2 วันครับซิลิโคนให้มันแห้งให้สนิทนะครับ2นะครับ ตัวของ ตัวเนี้ยนะครับ เวลาเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยแจ้งกรมขนส่งให้ผมสักนิดหนึ่งเพราะว่าอะไรเวลาเราติดตั้งหลังคาแบบเนี้ยต้องแจ้งกรมขนส่งนะครับ ส่วนเวลาเราใช้ตัวเนี้ยติดฟิล์มนี่ไหมกระจกใหญ่ๆแบบนี้ก็เหมาะมากๆ เวลาเราติดฟิล์มก็ช่วยได้ครับ ถ้าเราขนของขนคนแนะนำให้ติดครับ แต่ว่าถ้าของบางอย่างสามารถเจอความร้อนได้ ไม่จำเป็นนะ ส่วนข้างในนะครับก็ยังเหมือนเดิมเลย คันนี้นะครับ ลูกค้าเตรียมเอาไปขายของขนของเรียบร้อยแล้ว วัยรุ่นสร้างตัวจริงๆ ขอบคุณครับ